สวัสดีครับ ผมช่างหม่องครับ วันนี้มาดูอาการรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ฟังเสียงนะครับผม อ่ารีเลย์ทำงานนะครับผมแต่ไดไม่ไม่ไม่ทำงานนะครับผม ก็มาดูสภาพขั้วแบตของลูกค้าด้วยครับ เดี๋ยวเราก็ดำเนินการจัดทำขั้วแบตให้ลูกค้าใหม่ อันนี้ลองมาวัดไฟดูนะครับผม มิเตอร์ขาหนึ่งจับขั้วลบอีกขั้วหนึ่งมาจับขั้วบวกที่ไดไดสตาร์ทนะครับผมลองกดดูครับผมนี่กดสวิตช์ปุ๊บมีไฟมานะครับผม อ่าสิบสองโวลต์กว่า นี้ไดเก่านะครับผม นี้ไดใหม่ครับ ลูกค้าใช้เป็นของเทียมนะครับผมเพราะว่าลูกค้างบน้อย เดี๋ยวไดเก่านี่เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับผมว่าซ่อมยังไงครับ อันนี้ก็ย้ำหางปลาให้ลูกค้าใหม่นะครับผมทั้งขั้วบวกขั้วลบเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลอง test ไดใหม่ดูครับผม อ่านี่ครับไดใหม่ทำงานหมุนติ้วติ้วเลยครับผมไดใหม่ อ่า ผมก็ดำเนินการประกอบเรียบร้อยครับผม ส่งงานครับผม ขอบคุณพี่ๆน้องที่มารับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณครับ